ก็โอ้โหก็ต้องก็ต้องรู้สึกดีอยู่แล้วครับผมเพราะว่าที่แฟนๆยังอยู่กับพวกเราเนาะแล้วก็เป็นแบบว่าแฟนๆแบบว่า
อ๋ออุ๊ย
Chinese ซึ่งมีความแบบสำคัญพวกเรามากเพราะว่าแฟนๆชาวจีนเนี่ยแบบว่า support แบบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่าการโหวตรางวัลต่างๆหรือว่าของขวัญต่างๆหรือว่าซุ้มเงินอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ยัง
อืม
support เราสองคนครับผม
ใช่ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่า
อืม
เราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยสักเท่าไรครับ ทั้งแฟน ๆ ชาวไทยด้วย แฟน ๆ ชาวจีนด้วย แล้วก็ Inter fans ทุก ทุกประเทศเลยครับ แต่ว่าเราคิดถึงพวกคุณเสมอเลย
เร็วๆนี้อาจจะได้มีไปเมืองจีนนะครับเรามาลุ้น
อ๋อ เดี๋ยวนี้อาจจะได้ไปก็ได้ครับ
ลุ้นกันว่าจะมีไปเมืองไหน
นี่ประกาศได้หรือว่า spoil อีก
อันนี้จะ ส ตั้งใจสปอยล์นิดหนึ่งครับ
ตั้งใจ spoil
อาจจะได้ไปครับเร็ว ๆ นี้หรือเปล่า
ใช่
เป็นงานประเภทไหนคะที่จะได้ไป
ครับ อ๋อ อันนี้สปอยล์เยอะไปนิดหนึ่ง
<laughs>
spoil เยอะทำตี
<laughs>
อ่ะยังไงก็งั้นก็อวยพรตรุษจีนหน่อยดีกว่า
อวยพรตรุษจีนนะครับผมก็ในเทศกาลตรุษจีนก็ขอให้ทุกคนนะครับผมปีใหม่จีนนี้มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เฮงเฮงร่ำรวยเงินทองนะครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลยครับ
เช่นกันครับ ก็เทศกาลตรุษจีนมัน เอ่อ ใคร ๆ หลายคนอาจจะมีเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวด้วย ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
อืม
แล้วก็ขอให้มีความสุข แล้วก็ใช้ ช เวลาชีวิตกับครอบครัวแบบแฮปปี ๆ ในทุก ๆ วันเลยครับ ซินเจิ้ง如意 新年发财 ครับ
อ่าอั่งเปาโตโตกา
<chuckles>
ใช่ไหม
ต้องขอขอกันไหน
เอ่อปกติคนทำงานเราต้องให้ใช่ไหมฮะแต่เราทำงานกันทั้งคู่ก็ให้กันทั้งคู่แล้วกันหนู
อ้าว ก็เหมือนแลกกัน
แลกกัน
แต่ว่าเฮียสามารถให้มากกว่าได้
ได้เอาเป็นเช็คแล้วกัน
โอ้โฮ
สิบแปดหลัก
รวยแล้วครับงานนี้
ทุกคนครับจะจะบอกว่าหนูรวยกว่าเฮียครับเพราะหนูไม่ค่อยใช้เงินเก็บตังค์ซื้อบ้านฮะตอนนี้
<chuckles>
เอออ่ะไหนๆเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวเราได้ไปจีนเนาะทีนี้อยากรู้ว่าว่าแบบ
ใช่
fashion week ปีนี้กันที่จีนเอ้ยที่ที่ซีมีจะได้ไปไหม
ที่จีนนะครับ
ไม่ใช่ที่แบบ fashion week อะค่ะ
fashion week ก็ก็ในปลายปีก็มีคุยครับผมแต่ในช่วงต้นปีไม่ได้ไปครับผมครับก็เตรียมอยู่ว่าจะได้ไปหรือจะได้ไปไหมก็ฝากพี่ๆด้วยเพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันครับผมก็อยู่ในช่วงที่คุยกันอยู่
อืม
แต่ว่ามีลุ้น
มีลุ้นขอให้ได้ครับ
ใส่หน้าคนข้างๆดิ
ครับ
หนูอยากไปไหม
หนู หนูก็อยาก ครับ
อ่ะงั้นถามถึงงานนิดนึงค่ะ Survivor เป็นไงบ้างถึงไหนแล้วอัปเดต
ซอมไวเวอร์
โอ้โฮ Zomvivor ก็ โอ้โฮ ถ่ายกันไปหลายคิวมาก ๆ แล้วครับ แล้วก็แต่ละคิวคือจัดเต็มมาก ๆ อย่างของผมก็มีโอกาสได้เข้ากับพี่ ๆ นักแสดง เอ่อ นอกค่าย แล้วก็พี่ป๊อกกับพี่เวียร์แล้วด้วยครับ
อืม
เข้าซีนด้วยกันเรียบร้อย การเข้าซีนกันครั้งนี้ทำให้รู้ว่านักแสดงในตำงาน นักแสดงในตำนานเขา โอ้โฮ เก่ง เก่งเก่งยังไง
จริง
เก่งขนาดไหน
เอ่อ
พี่ ๆ เขาเก่งมาก ๆ เลยครับ ตอนที่เล่นซีนด้วยกัน พี่ป๊อกกับพี่เวียร์ส่งอารมณ์ดีมาก ๆ เลยครับ ใช่ แบบปลื้มแล้วก็ประทับใจมาก ๆ แต่ว่าการถ่าย Zomvivor นี่ก็ถ่ายละเอียดมาก ๆ เลยครับใช่ถ่ายยากมาก
ครับผม
ๆ เลย
ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าซีนกับพี่ป๊อกครับผมก็รู้สึกแบบประทับใจมากอยากได้พี่ป๊อกเป็นแม่คน <laughs> น่ารักครับผมแล้วก็พี่เวียก็เราก็บอกว่ามีอะไรปรึกษาได้ครับผมแล้วก็มีนักแสดงแบบหลายท่านเลยเจนิสหรือว่าคนอื่นที่แบบว่ามากฝีมือนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นตำนานเรื่องหนึ่งในเมืองไทยนะครับเพราะรู้สึกว่าเป็นการถ่ายทำที่ยากแล้วรู้สึกทีมงานแบบว่าไม่ถูกใจซีนไหนก็ reshoot อะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้แบบมีความสมจริงมากที่สุดส่วนใน part ของซอมบี้เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวนะเราเห็นภาพ
ใช่ครับ
ภาพนั้นแล้วแต่อยากให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนดูผลงานของทาง
อืม
production ด้วยครับผมเพราะว่าทุกคนก็แบบจัดเต็มมากมีทั้งแบบคิว night ด้วยคิวแบบว่าตอนเช้าด้วยซึ่งบอกเลยก็ตอนนี้หลายคิวแล้วหนูเกินเกินสิบคิวไปแล้วครับ
ใช่ครับ เกิน สิบ แล้วครับ
แสดงแต่ว่าเรายังไม่รู้แผนใช่ไหมว่าจะแบบช่วงไหนจะได้แบบ
ผมว่าน่าจะถ่ายก่อนครึ่งปีน่าจะจบแล้วครับผมใช่ครับ
อืม อืม
น่าจะนะครับผม
ใช่
อ่ะแล้วเพลงเพลงเพลงของนิวอะคะกับพอคิมปล่อยเมื่อไหร่เอ่ยถ่าย
<chuckles>
อ๋อ เพลงของกับพี่
แล้ว
Paul Kim เหรอครับ
อืม
ก็จริง ๆ ก็อีกไม่นานแล้วครับ อีกไม่นานเกินรอจริง ๆ ครับ ไม่นานที่ไม่นาน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใกล้มากขนาดนั้นครับ
ไม่นานที่ไม่นาน พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้ <chuckles>
แล้วก็เร็วไป
ก็อย่างล่าสุดก็เพิ่งถ่ายนิตยสาร เอ่อ Marie Claire ของทางเกาหลีไปครับ ถ่ายกับพี่ Paul Kim เลย ก็เห็นว่าแฟน ๆ ก็ชอบกันเยอะแยะเลยครับ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสไปขึ้นนิตยสารที่เกาหลีครับ ส่วนเรื่องเพลงก็
อืม
อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยครับ เร็ว ๆ นี้ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้อาจจะด้วยการที่เหมือนทางฝั่งเราก็ต้องร่วมกัน approve กับทางฝั่งเกาหลีเหมือนกันครับ เรื่องการโพรโมตครับ เพราะว่า เอ่อ ทางเกาหลีก็เหมือนเขาจะจัดแจงให้ครับว่าจะโพรโมตยังไง ยังไงบ้าง ใช่ ก็ต้องรอฝั่งนู้นเขา approve ด้วยครับ
แต่หนูนิวแบบเปลี่ยนลุคเลยนะ
โอ๊ย
นิตยสารคือหล่อเลย
นิตยสารนิตยสารดีมากเลยครับ
ช่วงนี้ชอบชมหนูหล่อไง ช่วงนี้หล่อวันนี้เปิดหน้าผากด้วย
วันนี้ก็เปิดหน้าผากมาครับ <coughs>
อ่ะน้องนิวการทำงานกับพอคิมครั้งนี้มันแบบ challenge ตัวเองยังไงบ้าง
ครับ challenge ตัวเอง
ทำงานกับพี่ Paul Kim เหรอครับ
มัน challenge นิวยังไงบ้าง
โอ้ challenge ตัวเองยังไงก็เป็นการทำ เป็นการออกเพลงร่วมกับศิลปินต่างชาติครั้งแรกของผมเลยครับ ซึ่งพี่ Paul Kim เขาเป็นเจ้าพ่อ โอ เอส ที ของเพลง เพลง โอ เอส ที เกาหลีอยู่แล้วครับ ซึ่งเรา ผมเหมือนเด็ก <chuckles> เหมือนเด็กน้อยที่
เล็กน้อย
กำลังอยากเป็นศิลปินครับ กำลังโบยบินอยู่ เราก็บินไปหาเขาเลยครับ บินไปหาเขาถึงที่เลย
<laughs>
<chuckles> ใช่ แล้วก็ร่วมงานกัน
อ่า
ก็ตอนแรกก็กลัวครับ กังวลมาก ๆ เลยว่ามันจะ มันจะต้องยากแน่ ๆ เลย เพราะว่าพี่เขาร้องเพราะมาก ๆ เรากลัวผมแบบ ผมกลัวตัวเองจะร้องแล้วทำให้เขา drop ลงมาครับ
ในตองดูเหมือน เราก็ตัวเต็งเอ่อ โอ เอส ที เหมือนกัน
อุ๊ย ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
หนูก็โอ เอส ที เยอะเหมือนกันนะ
ก็ไม่
บอกเลยว่า เอ็ม วี ดีมากแล้วก็เพลงเพราะมากครับผม
ได้ดูก่อนคนอื่นอีกแล้วว่า
ยังยังไม่ได้ดู เอ็ม วี แต่รับรู้มาครับผมว่าเป็นแบบไหน หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นครับผม
โอ๊ยแต่สวย ใช่ครับ อยากให้ทุกคนรอดูมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าถ่าย เอ็ม วี ที่เกาหลีด้วย แล้วก็ร้องเป็นเกาหลีด้วยครับ ใช่
เดือนแห่งความรักเนาะเคลียร์คิวมันดีไปถึงไหนแล้ว
อ้าว
คุยแล้วครับผมผมเพิ่งคุยเมื่อวานนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวหาคิวดูครับผมว่าจะไปตอนไหนซึ่งเถียงกับหนูตอนในไลน์หนูบอกว่าหนูเดี๋ยวเฮียเลี้ยงเองหนูบอกไม่ต้องหนูจะเลี้ยง
อ๋อมัลดีฟส์เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใครจะเลี้ยง
เออหนูอยากเลี้ยง
แต่ว่า
ใช่
หาคิวไปอยู่ครับอยากไปแล้ว
ครับผม
ใครเลี้ยงไม่เท่าไหร่แต่ว่าใครใครเลี้ยงไม่เท่าไหร่แต่ว่าของขวัญก็ก็ต้องมีด้วยใช่ไหม
ของขวัญอื
ของขวัญเทศกาลอะไรอะครับ
ม ตรุษจีนนะฮะ
<laughs> มีทุกเทศกาลเลย
เดือนแห่งความรัก
ของขวัญซูเปอร์ซันแล้วกัน
หนูมีแล้ว
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หนูมีแทบจะครบทุกคอลเลกชันแล้วเนี่ย <chuckles>
เพิ่งออกมาสองแต่ให้ไปแล้ว
ของขวัญก็ ขอเก็บไปคิดก่อนนะครับ
เขาเก็บไปคิด
ถ้าบอกทุกคนตอนนี้ก็จะไม่เซอร์ไพรส์ แต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้
ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเหมือนกันไม่เป็นไรเหมือนกัน
ให้ใจก็พอแล้ว
ใช่ให้ความรักดีๆก็พอแล้ว
ใช่ ไม่ได้ต้องการของขวัญขนาดนั้นครับ
เดี๋ยวแอบส่องเดี๋ยวจะแอบส่องนะเดี๋ยวเรามีคอนเสิร์ต
ใช่
ดี เอ็ม ดี Land สองที่เจแปนที่
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับ
ไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมก็ดีใจที่ได้เจอแบบทุกคนร่วมกันด้วยแล้วก็เป็นการไปต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายที่สุดที่ญี่ปุ่นครับผมก็
อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการแสดงโชว์อะไรบ้างก็มีการเปลี่ยนแปลงเพลงด้วยนะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
ใช่ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทริปที่ วุ่นวายพอสมควรเลยครับแต่เป็นวุ่นวายที่แบบว่า
จริงแค่คิดก็วุ่นวายแล้ว
วุ่นวายที่เราแฮปปีนะ
happy เออ
มีความสุข เพราะว่าได้ไปกันทั้งค่ายเลยครับ
ใช่เลยอ่ะ
เพิ่งเคยไปกันเยอะขนาดนี้เป็นทริปนี้ทริปแรกเลยครับ
ใช่ ไม่รู้ว่าจะเกิดเกิดอะไรบ้างเลยนะหนูเพราะว่า
ใช่ครับ แต่น่าจะสนุก
ใช่เพราะว่าเรามีโชว์แล้วก็อาจจะมีไปพักผ่อนด้วยก็ดู
ใช่ครับ
อ่ะอีกนิดนึงละกันข้ามฟ้าข้ามฟ้า
ข้ามฟ้าครับผม
อ๋อข้ามฟ้า
ถึงไหนแล้วจ๊ะ
ตอนนี้ข้ามฟ้าก็อยู่ในช่วงปรับบทให้แน่นครับ กำลังปรับบทให้แน่นมาก ๆ เลย ส่วนตอนนี้เราก็มีการเรียนบ้างประปรายครับ จริง ๆ ก็เพราะว่าอาจจะด้วยช่วงนี้เราโฟกัสหลายอย่างมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวจะมี Zomvivor อีก แล้วก็จะมีพรอเจกต์ลับของผมอีก เรื่องเพลงด้วยต่าง
โปรเจกต์ลับ
ๆ ครับ ก็ตอนนี้ก็แบ่งเวลาค่อนข้างยากพอสมควรเลยครับ แต่ว่าจริง ๆ อยากจะทำข้ามฟ้าให้ดีอยู่แล้วครับ ใช่ มีเวลาเรียนเมื่อไรเราไปเรียนแน่นอนครับ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่แบบมากๆครับผมก็เดี๋ยวรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าได้ปรับบทพี่ชลันให้มากขึ้นด้วยครับผมอย่างที่ทุกคนแบบ feedback มาครับผมก็สามารถ feedback กันได้ครับผมใช่
ใช่ครับ อยากให้ทุกคนรอดูมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นอีกพรอเจกต์ยักษ์ใหญ่มาก ๆ ยักษ์ใหญ่มาก ๆ อีกพรอเจกต์หนึ่งของหนูกับเฮียเลยครับ
ยักษ์ใหญ่ ครับ
จะตั้งใจทำให้เต็มที่เลยครับ อยากให้ทุกคนรออยู่นะ
อันนี้อ่าขออนุญาตเนาะมีเหมือนคนเป็นห่วงแหละเขาบอกว่าเหมือนช่วงนี้แบบดาราหลายคนเจอแบบซาแซงเยอะอะไรเงี้ยเราสองคนเจอเหตุการณ์อะไรมีความคิดเห็นในเรื่องนี้
ครับ
เกี่ยวกับซาแซงเหรอครับจริง
ซาแซงอะ
ๆ คิดว่าศิลปินทุกคนมีอยู่แล้วแหละครับ ซาแซง ส่วนผมกับเฮียมีไหมก็มีครับ ใช่อย่างตอนที่ไปต่างประเทศก็มีครับ
อืม
ปกติก็จะเจอ เอ่อ ทุกครั้งไหม ก็ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเลยเนาะ
เหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ
บังเอิญที่ไม่บังเอิญเท่าไร
<chuckles>
ครับ
เออที่บังเอิญ จริง ๆ บังเอิญ ที่จริงเรา เราไม่ได้ ไม่ได้ปิดกั้นครับ ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญเจอเรา อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนแบบว่าเจอกันบ่อย อะไรเงี้ย มันรู้สึกว่า เออ รู้ บางทีรู้ไฟลต์บินเราได้ไง รู้ว่าเรานั่งตรงนี้ได้ไง แบบเขามานั่งข้างหน้าข้างหลัง บางทีมีครั้งหนึ่งที่ผมจำได้เลยแบบว่าพี่แอร์โฮสเตสบอกว่ามาทักเลย บอกว่ามีคนแอบถ่ายคลิปอยู่ แบบว่าจะให้พูดยังไงแล้วจัดการยังไง อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ส่วนตัวเราก็แบบอยากได้พื้นที่ส่วนตัวอยู่แล้ว ซึ่งเชื่อว่าศิลปินทุกคนหรือว่าดาราทุกคนอยากได้ในพื้นที่ส่วนตัวครับผมก็อยากให้เคารพในการมีพื้นที่ของเรา ซึ่งมันอาจจะดูแบบเล็กน้อยแต่มันเป็นความสุขเล็กน้อยของเราเหมือนกันที่ได้แบบมีความแบบพื้นที่ของเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ผมก็มีเหมือนกันครับ อย่างตอนที่อยู่บนเครื่องบินก็เจอ เจอเหมือนกันครับ แบบตอนนั้นมืดปิดไฟแล้วนอนอยู่ แล้วก็เหมือนแบบแง้มตาขึ้นมาดู เหมือนเขาแบบยืนถ่ายอยู่ใกล้ ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็ตกใจ
หลอนอยู่นะ <laughs>
ตกใจมากเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
อา
ใช่ พอลืมตาขึ้นมาเขาก็รีบไปครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงเหมือนกันครับ แต่ว่าทางค่ายก็มีการ คือทางค่ายก็รับทราบแล้วครับ แล้วก็มีการตั้งกฎอะไรต่าง ๆ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่าก็อยากจะให้แฟน ๆ แบบช่วย อยากให้แฟน ๆ ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่า
ใช่
บางทีเราก็อยากได้เวลาส่วนตัวบ้างเหมือนกันครับ อาจจะเป็นความสุขเล็ก ๆ ในแบบการเดินทางแต่ละครั้งครับใช่
ขอพื้นที่เล็กๆที่ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหมครับ
ไม่เด็กแล้ว
คุยกับเขาโดยที่เราไม่รู้ไหมว่าเขาอะเป็นซาแซงเราอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนถือว่าเป็นการ
เอ่อ
เขาไปทั้งที่เราไม่รู้
เข้าใจนะ เข้าใจ จริง ๆ บางทีเราก็ไม่รู้จริง ๆ ครับผมว่า มันเป็นบางครั้งบางคราว อะไรเงี้ยครับผมซึ่ง
เพราะเราก็อยากจะใจดีกับแฟนๆเนาะ
ใช่ ๆ ๆ บางทีเราก็รู้สึกว่า
อยาก
ใน ใน ในเวลาที่เราเลิกงาน หรือในเวลาที่เราแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้นัด หรืออะไรเงี้ย มาเจอ หรืออะไรเงี้ย ก็ มันบังเอิญ อะไรเงี้ย <chuckles> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็อยู่ที่แต่ละคนที่ตระหนัก อะไรเงี้ยครับผม จริง ๆ เราก็ นั่นแหละเนาะหนูเนาะ เราก็ไม่ได้อะไร แต่ก็ต้องการพื้นที่
อยากให้ทุกคนมาเจอเราตามเวลางานมากกว่าครับ
ใช่
เพราะว่าตามเวลางานเราก็เต็มที่กับทุกคนอยู่แล้ว เราก็แฮปปีกับทุกคนมาก ๆ อยู่แล้วครับ ใช่ อยากจะขอพื้นที่ส่วนตัวนิดหนึ่งแล้วกันครับ ใช่
เห็นมีแบบดราม่าค่ายที่ทวีตเราอะไรอย่างเงี้ยเออเรา
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเสียงเบา
อ๋
เสียงเบาด้วย
<laughs> เสียงเบา
อ เกี่ยวกับแฮชแท็กใช่ไหมครับ
<laughs>
ก็จริง ๆ เห็นแล้วครับ แฮชแท็กก็เข้าใจแฟน ๆ มากเลยครับว่า แฟน ๆ เป็นห่วง เป็นห่วงหนูกับเฮียครับว่า
อื
ค่ายอาจจะ treat เราได้ไม่ดียังไงครับ แต่ส่วนตัวผมกับเฮียรู้สึกว่าค่ายก็ treat เราดีนะ ใช่ครับ เพราะว่าผมก็เติบโตขึ้นมาจากเอ่อบ้านดูมันดินี้ด้วยครับ
ครับ
ใช่ แต่ว่าจริงๆเหมือนก็มีเห็นข้อความในเอ่อ X เหมือนกันครับว่าแฟนๆก็มีพูดบางข้อความเราเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไรเพราะอาจจะใช้คำพูดไม่น่ารักมากเท่าไรครับอ่านแล้วอาจจะสูญเสียกำลังใจนิดหน่อยครับใช่ก็มีทั้งแฟนๆที่เข้าใจแล้วก็แฟนๆที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจยังไม่เข้าใจเงื่อนไขหรือว่า
แต่ก็อาจจะรักเรามาก
ใช่ครับอาจจะไม่เข้าใจเงื่อนไขหรือว่าข้อกำหนดบางอย่างของงานอย่างเงี้ยครับก็ใช่แต่ว่าไม่อยากให้แฟนๆคิดว่าไม่อยากให้แฟนๆน้อยใจว่าเรามาปกป้องค่ายนะครับที่
อืม <chuckles>
ผมอธิบายเพราะว่าอยากจะให้แฟนๆเข้าใจตรงกันใช่อย่างเอ่อเหมือนเห็นเรื่องการรับงานด้วยครับของค่ายก็เหมือนเวลาที่เรารับงานหรือทำงานอย่างเงี้ยครับจริงๆค่ายดูมันดิค่อนข้างให้อิสระกับหนูกับเฮียมากๆเลยเขาจะถามเราตลอดเลยครับว่างานนี้อยากทำไหมงานนี้อยากทำไหมใช่แล้วก็อย่าง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
plan ของปีนี้ก็มีการ plan มาเรียบร้อยแล้วทั้งปีครับก็มีการนั่งคุยกันจริงจังเลยเพราะว่ามีหลายโอกาสมากๆที่เอ่อต้องตัดสินใจร่วมกันครับใช่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับเอ่อเรื่องอะไรนะเหมือนเหมือนเห็นอยู่นิดหน่อยครับอ๋อเรื่องบอกว่าค่ายไม่ส่งหนูกับเฮียไปเรียนเลยอันนี้เห็นแล้วก็จริงๆหนูกับเฮียเรียนนะเรียนก็ก็ค่อนข้าง
มีเรียนครับมีเรียนมีเรียนบางทีเราไม่ได้ลงฮะ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับอยากบอกทุกคนว่าเราเรียนอยู่นะครับแต่ว่าเอ่อเราก็ไม่ได้ลงลงแบบ activity ว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวันทุกครั้งครับใช่นานๆทีจะลงผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ค่อนข้างติด
ใช่
social ด้วยนานๆทีก็จะเข้ามาลงอย่างเงี้ยครับใช่ก็ไม่อยากให้แฟนๆน้อยใจนะว่าปกป้องค่ายครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันยังไงก็อยากให้แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจตนาดีๆของทุกคนครับที่เป็นห่วงหนูกับเฮียก็อยากให้ทุกคนเชื่อใจหนูกับเฮียครับเพราะว่าเราก็เชื่อใจทุกคนเหมือนกันว่าทุกคนแบบรักแล้วก็
ครับ
support เราแน่ๆครับเราก็รักทุกคนมากๆเลย
หรือหลังจากนี้
หนูพูดไปหมดแล้ว
อ้าว
หรือหลังจากนี้ค่ายอาจจะโชว์
<laughs> ฮะ
process การทำงานมากขึ้นไหมให้แฟนคลับเขาได้รับรู้ว่าเออเราการทำงานมันเป็นยังไงเขาจะได้เข้าใจมากขึ้นอะไร
ครับก็อย่างที่หนูบอกเลยครับผมก็มีความความคิดเห็นเหมือนกันครับผมอย่างที่บอกว่าเราเห็นหลายคอมเมนต์มากแต่อย่างที่บอกอยากให้คอมเมนต์กันแบบว่าน่ารักๆเวลาที่เราอ่าน feedback แล้วเรารู้สึกว่ามันต้องเป็นคำที่เรารู้สึกอ่านแล้วเราอยากแบบว่า
อืม
อยากอยากเห็นที่มันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเห็นอะไรลบๆมันจะรู้สึกแบบว่า
ๆอาจจะแนะนำแบบ positive
เออมันจะเป็นอยากให้พูดกันดีแล้วสุดท้ายเชื่อว่าในตัวค่ายหรือว่าตัวพวกเราเองก็อยากจะพัฒนาอยู่แล้วครับผมซึ่งมันก็มีการเตรียมการงานทั้งปีอยู่แล้วครับเราก็คุยกันครับผมซึ่งเรารู้สึกว่ามันมี process งานหลายอย่างมากที่เราไม่สามารถบอกให้ทุกคนได้รับรู้ได้หรือว่าบางงานที่ไม่ใช่เป็นงานของค่ายหรืออะไรเป็นงานของทางข้างนอกเงี้ยมันก็จะมี process ของมันเราก็ต้องทำตามกฎบางทีเราอยากอธิบายแทนแต่ก็แอบกลัวมีปัญหาอะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจแล้วก็คอมเมนต์ได้ไม่ได้ไม่ว่าไม่ได้ว่าว่าคอมเมนต์ไม่ได้ครับมันก็คือการติชมมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วที่ทุกคนต้องติชมอยากให้เม้นต์กันแบบดีๆฟังลื่นหูแล้วเรารู้สึกว่าอ่านคอมเมนต์นั้นแล้วก็อยากจะปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันโอเคมากๆครับผมแล้วก็
ใช่
เรื่องในงานอย่างที่บอกครับก็มีการเตรียมการและมีการซ้อมบ่อยครั้งอย่างที่หนูบอกเลยก็ไม่ได้มีการแบบว่าลง story บ่อยแต่ก็ลงบ้างครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจพวกเราจะได้สบายใจขึ้นด้วย แต่เข้าใจเจตนาจริงๆที่แฟนคลับที่เป็นห่วงเราแล้วก็คอมเมนต์ในความเป็นห่วงเราครับผมจริงๆก็อยากให้
อืม
support กันอยากอยู่กันแบบสบายใจซึ่งกันและกัน
ใช
ก็สามารถใคร่ติชมก็สามารถส่งอีเมลมาทางค่ายได้ครับผมว่ามีเรื่องอะไรอยากให้ปรับไม่ว่าตัวผมเองหรือว่าทางค่ายเองก็อยากพัฒนาให้มันออกมาดีขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ
ทอืม
รวมๆก็อยากมีพลังบวกอะอยาก happy เราแบบอยากทำงาน happy อะไรเงี้ยครับผมอ่า
ใช่ครับ ทางค่ายพร้อมรับ feedback แล้วก็ปรับแก้ไขอยู่แล้วครับ ยังไงก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนาน ๆ ครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน